สวัสดีท่านผู้ชมชาว Sax วัยรุ่นทำกินทั้งหลายนะครับ รถที่เปรียบเสมือน rare item รถที่เปรียบเสมือนนาฬิกา ข้อมือทองแหวนประดับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่รถ มันคือเครื่องประดับที่พาเราเที่ยวและเคลื่อนที่ได้ ไม่ว่าท่านจะมีรถบิ๊กไบค์เจอรถบิ๊กไบค์10คันเป็นฝูงมา10คัน แต่เราขี่ไอ้นี่คันเดียว เราก็สามารถที่จะ ตึงได้ครับ เพราะว่ามันสุดยอดนะ มา10ยังเอาไม่ลงนะครับ จะลงจะลงปุ๊บช้อน จะลงปุ๊บลงปุ๊บช้อนเรียบร้อยไม่เอาไม่ลง เพื่อนรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนๆนะ เหมือนยาสีฟันเลยยาสีฟันเทพไทยรู้ว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรพี่
ใช้นานจนลืม
ใช้นานจนลืม
มันเยอะไงมันใช้ง่ายอ่ะ
อ๋อ
คันนี้เหมือนกันครับ ใช้ไปเลยยาวๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เหมือนยาสีฟันเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่านี่รถอะไรสำหรับเพื่อนคนไหนที่รู้แล้วก็เงียบไปก่อนฟังไปก่อนคันนี้นะเพื่อนๆนะมันก็คือ Fat Boy นะเพื่อนจำไปเลยนะถ้าล้อตันๆอย่างเงี้ยนะคือ Fat Boy สมัยก่อนอ่ะมันก็ตันแต่มันมีรูแต่นี้คือตันแบบไม่มีรู
ไม่เลย
แต่ไม่เป็นผู้หญิงไม่มีคนชอบแน่นอนถ้ามันไม่รูมีรูจ้ะถ้ารูตันดีไหมเบนซ์
ไม่ดี
ไม่ดีใช่ป่ะรูตันก็ดีดีเราช่วยทะลวงรูใช่ป่ะใช่ไหมแต่นี้ไม่มีรู
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่ดีใช่ไหมนี่พูดถึงรถใช่ไหม
อ๋อไม่ดี รถพี่รถ
โอเคเพื่อนนะดูนะครับอันนี้ Fat Boy นะครับปี2019นะเพื่อนๆ ต้องปี19เท่านั้นเพราะเหตุผลอะไรใครรู้มั่ง เดี๋ยวผมจะตอบ เพราะปี19จะได้เครื่อง114 cubic นะครับเครื่องใหญ่เกือบ 1,900 ซีซี ถ้าปี18จะได้เครื่องแค่107นะฮะ คันนี้แต่งคือแบบเข้าทรงมากนะบอกเลยว่าตำหนิมีไหมโจ
ไม่มีเลย
คันนี้โจเป็นคน car wash แล้วก็ดูแลรักษาเองเลยนะครับเพิ่งมาเมื่อวานซืน
ใช่ ต้อง
โจล้างบอกโกลูกพี่ มันไม่มีรอยอะไรให้ เราได้ทำความสะอาดหรือว่าไม่มีร่องรอยอะไรให้เราแบบว่า ได้แบบว่าเก็บงานอะไรเลยเพราะว่ามันใหม่มากเกินเพราะคือรถมือเดียวนะครับเพื่อนๆและเรือนใหม่วิ่งแค่เพียง 7,300 กิโลนะครับไมล์หลักพันไม่ต้องกลัวอยู่แล้วรับประกันความสดใช่ไหม
เครื่องยังใหม่กิ๊บเลย
โคตรโหดนะล้อโคตรสวยเครื่องโคตรกริบนะครับเพื่อนๆล้อหลังก็ใหญ่ นะกันล้มก็มีไฟสปอตไลท์ก็มีนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนดูไฟหน้าดีนะโอ้โหมันแลล้ำอลังการมากเนาะแล้วรถสมัยใหม่นี้มันทำให้รถสมัยเก่าดูหมองมน
อลังการ
และแฮนด์ตัวนี้นะพี่เป็นคนที่ชอบแฮนด์อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แฮนด์โหน
มันเท่ แต่แฮนด์ปกติแฮนด์โหนมันจะงอๆอย่างงี้ใช่ไหมพี่ว่ามันก็ยังแบบดูมีอายุไปหน่อยแต่อย่างเงี้ยมันเป็นแฮนด์โหนของวัยรุ่น
อ่า วัยรุ่น
มันทำเป็นแฮนด์โหนที่ทำให้รู้สึกว่าขี่แล้วรู้สึกว่าเราเท่นะ ไฟแฮนด์โหนนะสีเดียวกันเลยมาดูปกติโช้คก็ต้องมีรอยมีอะไรมีขี้กากคันนี้ไม่มีเลยเพื่อนถ้าใครอยากได้รถความสดคันนี้จัดไปนะเพื่อนนะ กองนี่ไซส์กองไม่แต่งมาแล้วนะโหกองตัวนี้เนี่ยไม่ต้องมาเปลี่ยนกองแต่งนะโคตรเข้ากับเครื่องเลยนะสีเงาเนาะ
ขี่เข้ากัน
ดูเครื่องมิวกี้เอ็กดิโหดูความอ้วนของเครื่องดิบอก โลโช้คนี่ก็ยังสามารถปรับระดับ1 2 3 4 5ความนุ่มความแน่นความเตี้ยความสูงความระบบอะไรอีกโหแล้วท่อนะแต่งแค่ปลายนี้นะใส่ปลาย Big Shot นะเพื่อนๆแล้วเสียงมันเป็นเสียงผู้ดีมากนะเพื่อนไม่ดังไม่นกขู่เลยนะเพื่อนๆโอ้โห ลงตัวสุดๆคันนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะเพื่อนๆนะเอาไปคันนี้นะเดี๋ยวขี่ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะ สตาร์ทเครื่องให้เพื่อนดูอีกทีดีกว่านะ
ฟังเสียงเลย
ฟังเสียง
เสียงแบบพอดี
กุญแจชิปจากศูนย์2ดอกกุญแจนี่2ดอกแล้วก็ ไอ้ที่ว่าเป็นกระดาษคู่มือกล้องคู่มือหนังสือพวกอะไรที่ได้จากศูนย์น่ะมีหมดเลย
ครบ
แล้วคันนี้มีที่ชาร์จแบตจากศูนย์ด้วย 5,000 บาทนะครับให้ไปเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ลดราคาเลยผมให้ไปเลยถ้าลดราคาผมไม่ให้นะมาฟังเสียงนะเพื่อนๆดูเลยว่ามันเป็นผู้ดีขนาดไหนนะครับ โอ้ โอ้โห เรื่อง โอ้โห สักรอบไหมเบาๆเบาๆ
ได้
เบาๆเบาๆวนวนวน ตึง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 
ลายโคตรหล่อ สวยจัด ล้อหลังโคตรใหญ่ คือทรงนี้ต้องทำอะไรแล้ว โอ้โห เสียงโคตรเล้าอะ
เป็นการเทที่ดูดี เป็นการเทที่ดูดีมากนะ
ต้องดูตัวจริงตัวจริงแม่งสวยกว่า
เหรอแต่กล้องไม่เท่าไหร่หรอ
จริง ในกล้องไม่เท่าไหร่ โหดอยู่
ขาดแต่รุ่นเนี่ยชอบอย่างเดียวเลยบางรุ่นนะรุ่นใหม่อ่ะขาตั้งมันดี ขาตั้งมันน่ะมันไม่ได้ขาตั้งแบบสมัยก่อนที่ว่าตั้งเสร็จปุ๊บมันจะขยับไปข้างหน้ามันกลัวล้มแต่ขาตั้งเนี้ยคือเนี้ยตั้งปุ๊บอยู่เลย
ต้อง พลิกอันนี้เลย นิ่งเลย
ไม่ต้องกลัวล้มอันนี้ทำมาผมว่าโอเคผมชอบมากนะเพื่อน บอกเลยนะว่ารถใหม่ตอนนี้นะถ้าออกใหม่เลยนะเพื่อนนะไม่มีของแต่งอะไรเลยนะ1,120,000 แต่เนี้ยได้ข่าวว่าภาษีขึ้นรถไม่ขยับขึ้นคันละเป็นแสนเลยจริงเปล่าไม่รู้ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อใหม่ของแต่งก็ไม่มีนะเพื่อนๆซื้อของผมนี่เลยนะครับปี19เครื่อง114แต่งแบบนี้ไฮโซสุดๆไม่กิ๊บกิ๊บถ้าเพื่อนอยากใช้นานๆยาวๆไม่ต้องขาดทุนนะเพื่อนๆใช้ไปยาวๆนะแล้วก็ขี่สวยๆสวยราคาไม่แพง 899,000 บาท 899,000 บาทรับรองเพื่อนขี่ไปคนมองทั้งเมืองแน่นอน 089-911-4064 ฝากแฟตบอยคันนี้ไว้ด้วยใครที่อยากได้รถดีๆต้องคันนี้แน่นอนสวัสดีครับ นี่100% นะปิดแค่5%เองนะ โคตรแรง